ในชีวิตประจำวันของเราต้องเจอสิ่งต่างๆมากมายมีอารมณ์หลากหลายกำมากระทบจิตใจเราควรจะเลือกเก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่ดีเอาไว้ในใจสิ่งใดที่นึกแล้วทำให้ใจขุ่นมัวเศร้าหมองไม่ผ่องใสเราก็ไม่ควรนึกถึงเพราะเป็นอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว แม้สิ่งที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอาจจะนำมาซึ่งความกังวลใจรเราก็ไม่ควรคาดหวังจนเกินเหตุซึ่งจะทำให้เราเกิดความทุกข์ใจบัณฑิตควรมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้เวลานี้ให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอย่างหนึ่งคือการทำใจหยุดนิ่ง ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นต้นแหล่งแห่งความสุขและความสาเร็จของชีวิตในทุกระดับนะจ๊ะมีธรรมภาสิตท,ที่ปรากฏในกุตกนิกายธรรมบทความว่าบัณฑิตไม่ควรทําความชั่วร้อเห็นแก่ตัวเองหรือเห็นแก่คนอื่นไม่ควรปรารถนาบุตรทรัพย์แว่นแควนหรือความสำเร็จแก่ตนโดยทางที่ไม่ชอบ ควรมีศีลมีปัญญามั่นอยู่ในธรรมเมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารทรงปราลบอดีตหญิงโสเพณีคนหนึน่งที่ประพฤติผิดศีลแทบทุกข้อแต่พอมีบุญที่ได้ทำทานกับพระอรหันต์เอาไว้บ้านทำให้ไปบังเกิดเป็นเวมานิกรเปรตเปลือยกายอยู่โดดเดียว ท่ามกลางมหาสมุทรเรื่องนางก็มีอยู่ว่าในดีตการในกรุงพาราณสีมีหญิงสอเพณีคนหนึ่งเธอเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมมีผิวพรรณงดงามกว่าหญิงสสเพณีคนอื่นๆโดยเฉพาะเธอมีผมที่ละเอียดดกดำยาวอ่อนนุม่มมีปลายตวัดขึ้น ชายนุ่มจะสำราญทั้งหลายเห็นความงามเส้นผมของเธอแล้วก็เกิดหลงไหลทวินหาทำให้หญิงสอเพนีเดวยกันเกิดความอิจฉาอริษยาจะไปหายยาที่จะทำให้ผมของเธอร่วนวันหนึ่งว่าเธออาบน้ำในแม่น้ำคงคาและได้สระผมแต่ยาสระผมที่เป็นเพื่อนผู้ไม่ปรารถนาดีให้ใช้พอเธอมุด ศีรษะลงน้ำไปล้างยาสะผมออกแล้วยกขึ้นแต่นั้นแหละเส้นผมพร้อมนึ่งกรากผมก็หลุดร่วงทำให้ศีรางเธอเกลี้ยงข่าวเหมือนกระโหลกน้ำเต้าขมเพราะเส้นผมร่วงหมดก็หมดความงามเหมือนนกพิราบถูกถอนขนหัวจิมประกอบอาชีพหญิงโสพินีไม่ได้ต่อไปได้ผ้าคลุมศีรษะหันมาขายสุรา และน้ำมันงาแทนอาชีพเดิมในตั้งร้านอยู่ที่ปากทางเข้าเมืองนอกจากจะทำบาปจาการขายสุราเมลัยแล้วนางยังประพฤติผิดศีลข้ออัิน,นาทานอีกด้วยวิธีการของนางก็คือจะทอดเสื้อผ้าของคนขี้เมาที่มเมาได้ที่จะหลับสนิทและนำไปขายพร้อมกับขอมีค่าเป็นประจำ แต่ชีวิตของนางก็ไม่ได้มืดมนไปหมดทุกอย่างเสียทีเดียวเพราะมีอยู่วันหนึ่งนางได้เห็นพระอระหันตเถระรูปหนึ่งบินระบาดผ่านมาจึงนิมนต์ท่านเข้ามาในบ้านให้นั่งอัสนะด้วยความเลื่อมใสจะนั้นก็ถวายแป้งผสมน้ำมันงาพระเถระฉันเสร็จแล้วได้ทำการอนุโมทนาขณะเดียวกันกันก็แนะนำให้นางเลิกอาชีพขายเหล้าเสีย เพราะเป็นมิจฉาอาชีวะการขายเหล้าเพื่อมอมเมาคนอื่นจะทำให้ตัวเองได้บาปไปตกนรกวิบากรรมที่ตามมาจะส่งผลให้เป็นคนได้ปัญญาแต่นางก็ยังเลิกไม่ได้โดยให้เหตุผลว่ายังหาอาชีพอื่นไม่ได้ครั้นต่อมานางได้ถึงแก่กรรม ด้วยที่นางเคยทำและกรรมที่ได้สร้างเอาไว้ก็ทรงผลให้นางต้องไปเกิดเป็นเวมานิกระเปตผู้โดดเดี่ยวในวิมานทองซึ่งมีเส้นผมสวยงามสมปรารถนาท่ามกลางมหาสมุทรเพราะกรรมที่ได้ลักขโมยเสื้อผ้าและขอมีค่าของคนขี้เมาทรงผลให้นางต้องเป็นเปรตชีบเลยไม่มีผู้สาพรสวมใส่ นางต้องเกิดตายเกิดตายอยู่อย่างนั้นหลายครั้งในวิมานทองแห่งนั้นอยู่ตลอดถึงหนึ่งพุธทธันดรครั้นมาถึงสมัยของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเราได้มีพ่อค้าชาวเมืองสาวัตถีเจ็ดร้อยคนล่องเรือไปค้าขายที่สุวรรณภูมิและถูกพายุพัดพาไปถึงเกาะกลางทะเล ซึ่งมันได้อยู่ข้างนางเวมานิกะเปรตแปลจิงชีบเลือยผุดโดดเดียวเห็นพวกป้กถูกพายุพัดมาถึงที่อยู่ก็ตื่นเต้นดีใจสแสดงตัวในพวกปศกได้เห็นพร้อมด้วยมานันหน้าปศกาถามว่าน้องสาวเธอเป็นใครกันหนอเป็นมนุษย์หรือเทพธิดาเอาแต่อยู่ข้างใน มยายอมมาให้พวกเราเห็นจะเดินออกมาข้างนอกหน่อยเถิดพวกเราอยากเห็นเธอใกล้ๆนางเวมานิกะเปรตได้ยื่นหน้าออกมากล่าวตอบว่าดิฉันเป็นเวมานิกะเปรตชีบเลยมีแต่ผมปิดบังเอาไว้ท่านั้นรู้สึกละอายที่จะออกไปข้างนอกพระผุทประครับฟังแล้วก็สงสารยิงกล่าวว่าน้องสาวเชิญออกมานอกวิมานเถิด พวกพี่จะให้เธอได้นุ่งห่มเสื้อผ้าเนื้อดีแต่นงใบเศษว่าการที่พวกท่านให้เสื้อผ้าอย่างนี้ดิฉันไม่อาจนุ่งห่มได้หรอกแต่ว่าขอเพียงในหมู่พวกท่านมีบาสกจะเป็นสาวกข,ของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้นุ่งห่มเสื้อผ้าชุดนี้แล้วทิศสงศนมาให้ดิฉันดิฉันก็จะได้นุ่งห่มเสื้อผ้าตามที่พวกท่านปรารถนาเพราะในขบวนวการค้ากลุ่มนี้ มีพ่อค้าผู้เป็นอุบาสกนับถือพระรัตนตรัยเดินทางร่วมมาด้วยผู้พ่อค้าจึงได้ให้อุบาสกอาบน้ำลูปไล้เดึกของหอมไล้นุ่งห่มเสื้อผ้าเนื้อดีพร้อมกับอุทิศส่วนกุศลเจาะจงให้กับนางทาให้พอจนะเครื่องนุ่งหม่มเกิดขึ้นกับนางอย่างปัจจุบันทันตายเห็นทันทีนางได้มีร่างกายงดงามสว่างสวัย นึ่งหองผ้าทิ่สะอาดเนื้อละเอียดงดงามกว่าผ้าแคว้งกาสีเดินยิ้มแย้มออกมาจากวิมานพว้ประคาเห็นเช่นนั้นก็ปิติเบิกบานที่ได้เฉวยเหลือนางเวมานิกาเปรตแล้วก็ได้สนทนานกันนางด้วยจิตยินดีนางเวมานิกาเปรตเลยถือโอกาสเล่าเรื่องแนอดีให้ฟังและกล่าวสืบไปด้วยความระทมทุกข์ว่า พิมาและรูปสมบัตินี้เป็นผลบุญนิดหน่อยที่ดิฉันทำไว้กับพระเถระอีกสี่เดือนจากนี้ผลบุญก็จะหมดแล้วจากนั้นดิฉันจะตกนรกหมกไหมแสนสาหัสเหมือนอยู่ในคุกสี่เหลี่ยมที่แบ่งเป็น้องห้องล้อมด้วยกำแพงเหล็กครอบด้วยแผ่นเหล็กที่มีพื้นลุกเป็นไฟมีความร้อนแผ่ไปถึงหนึ่งรยยอด ดีฉันจะต้องสวยทุกขเวทนาในนรกนั้นอีกนานแสนนานดิฉันเป็นทุกข์เหลือเกินไม่รู้จะทำอย่างไรถึงจะพ้นจากความทุกนี้ไปได้พวกพ่อค้าฟังแล้วก็สงสารเพราะการที่นางได้เคยหลงผิดทำไปนั้นเนื่องจากไม่เชื่อคำแนะน,นำของพระเถระจึงดำเนินชีวิตผิดพลาดชีวิตจึงมืดมน เหมือนคนเดินหลงทางอยู่ทา่ามกลางความมืดครั้นมาเชื่อตอนตายมันก็สายไปเสียแล้วแต่ก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ทุกคนที่มีสิทธิ์ทำผิดพลาดได้จึงแนะนำว่าพวกเราทำบุญกับอุบาสกอุทิศส่วนกุศลให้กับเธอยังส่งผลทันตายเห็นขนาดนี้แต่ถ้าหากเธอได้ทำบุญกับพระสัมมาสมัมพุทธเจา้า เธอจะต้องไม่ไปอาบายอย่างแน่นอนขอให้เธอทำจิตให้เลื่อมใสในพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายเถิดนางเวมานิกระเปรดดีใจมากที่ยังพอมองเห็นทางรอดจากมหานรกอยู่บ้างจึงส่งใจนอบน้อมถึงพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ายึดเอาไว้เป็นสรณะได้แห่อบาศกและพ่อค้ารบรระทานอาหารทิพ ย่างอิ่มหนํำสำราญจากนั้นก็มอบผ้าทิพย์และรัตนชาติหลากชนิดให้กับพวกพ่อค้านั้นได้ฝากผ้าทิพย์คู่หนึ่งให้นำไปถวายแด่พระบรมศาสดาจากนั้นก็ใช้ลิธานุภาคนางสองพวกพ่อค้ากลับบ้านโดยสวัสดิภาพเมื่อพ่อค้ากลับมาถึงบ้านแล้วก็รีบไปวัดเพชรเจตวัน ไปถวายผ้าทิพย์คู่นั้นแด่พระพุทธองค์พร้อมกับกราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทรงทราบจากนั้นได้ร่วมกันถวายมาหาทานถึงเจ็ดวันเพื่อทิดสุนสนเจาะจองถึงนางเวมานิกระเปรตผู้เป็นเจ้าของทรัพย์ทำให้นางได้จุดติจากเปตาโลกไปบังเกิดในวิมานทองของสวรรค์ชั้นดาวดึงอันชดช่วงไปด้วยอรันตนาตตาง มีนางเทพอักษรหนึ่งพันเป็นบริวารเห็นไหมจ๊ะว่าบุญทท่านั้นเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์คนมีศีลมีธรรมจะเป็นเจ้าของสมบัติแต่คนผู้ไร้ศีลจะสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างโทษทันแห่งการผิดศีลนั้นจะทำลายความจเจริญรุ่งเรืองในชีวิตให้ประสบแต่ความทุกข์ยากและตกต่ำเรื่อยไป ในโลกนี้หากทุกคนมีหิริโอตป,ปะก็จะไม่มีใครกล้าทำผิดหากได้รู้ถึงความหายนะที่จะตามมาก็จะไม่กล้าทำชั่วแต่เพราะความไม่รู้คเครือประมาทในชีวิตเนื่องจากตามใจกิเลสจ,จนเคยทำให้ล่วงละเมิดในศีลเป็นอาจินเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทราบอย่างนี้แล้วก็ตั้งสติกันให้ดี ต้องรู้จักอดทนอดกระดั้นให้อดเปรี้ยวไว้กินหวานอย่าได้มัวไปเห็นแก่เงินทองลาบยศสรนเสริญที่ไม่เจรังยั่งยืนทำลายสิ่งตัวเองถ้าเรารักษาศีลงีลงก็จะรักษาเราความทุกข์ในโลกนี้ไม่นานหรอกแต่เราจะได้ไปเสวยสุขในปรโลกอีกยาวนานจะได้สมบัติใหญ่คือสวรรค์สมบัติ และได้นิพพานสมบัติคือได้บรรลุมรคนิพพานกันทุกคนนะจ๊ะสำหรับวันนี้หลวงพ่อขออนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรในสิ่งที่ดีก็ให้สมความปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักพัรดตากไม่พร่องมันเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพระนามไมสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขายยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกมีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงรธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพัน จองทุกท th ่านเทิน